สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ สิบเก้า กันยายนอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับอันโตนิโอนะครับออกมาหยันลิเวอร์พูลว่าเป็นซีซั่นที่ไร้ค่านะครับโอ้โหเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกันนะครับรวมไปถึงโซโบวิ่งเร็วเป็นอันดับสองประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกไม่ส่งตัวมั่วซั่วในเกมยูโรปาลีกเจอร์เกนคล็อปป์คอนเฟิร์มเรื่องนี้กับสื่อนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับรถยนต์ SUZUKI ERTIGA Smart Hybrid นะครับเต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid ราคาเริ่มต้น หกจุดเก้าเก้า แสนบาทนะครับ เอ็ม พี วี สุดคุ้มค่ามีโปรโมชั่นมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเลือกผ่อนเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่ก็ยอดเยี่ยมนะครับไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki ดื่มไม่ขับด้วยความห่วงใยจาก Suzuki นะครับ พื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินนะครับใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่อย่าลืมพื้น เอส พี ซี Smart Mat นะครับมีขนาดที่เหนือกว่าแบรนด์อื่น หก มิลลิเมตรทนทุกสภาวะกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหาซื้อได้ที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด นะครับ ก็มาเริ่มต้นข่าวสารในวันนี้กันเลยนะฮะ มาดูกันที่เรื่องราวของมิคิวอันโตนิโอนะครับนะ ปีกหรือจะเรียกว่ากองหน้าก็แล้วแต่นะเขาเล่นได้สองตำแหน่งแล้วก็เป็นตัวที่เป็นตัวทีเด็ดของเวสต์แฮมเลยครับเดี๋ยวสุดสัปดาห์หน้านี้ก็จะเจอกันแล้วแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขามาให้สัมภาษณ์นะครับใน บี บี ซี นะแบบเป็นรายการวิทยุรายการพอดแคสต์นะครับใน บี บี ซี นะ แล้วมีเรื่องที่ประเด็นที่พูดคุยกันเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับโมฮัมเหม็ดซาร่าที่ลิเวอร์พูลไม่ยอมขายให้กับทางซาอุเนี่ย เออทางมิกิวอันโตนิโอนะครับเขาก็ ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมลิเวอร์พูลไม่ขาย นู่นนี่นั่นนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องนี้แต่สุดท้ายมันจะมีประโยคนึงที่ อาจจะทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลเอ๊ะ ควรพูดแบบนี้หรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันเลยนะครับ คือเขาก็บอกนะครับว่าผมรู้ดีว่าซาร่าเนี่ย ไม่ได้ตอบปฏิเสธข้อเสนอจากซาอุอ่าไม่ได้ปัดข้อเสนอ แต่เขาเนี่ยถูกลิเวอร์พูลจับล็อกเอาไว้ไม่ให้ไปไหน ซาร่าไม่โวยวายไม่เรียกร้องอะไรก็จริงแต่ผมรู้ว่าเขาพร้อมที่จะไปอยากที่จะไป นะ คำถามคือ เขาทำให้เขาทำอะไรให้กับลิเวอร์พูลได้อีกถ้าเขาอยู่ต่อเนี่ย ซึ่งผมมองว่าเขาทำไปหมดแล้วเขาพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์มาหมดแล้วนะครับดังนั้นลีกซาอุเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขาที่เป็นชาวมุสลิมการย้ายไปเล่นประเทศที่เป็นประเทศมุสลิม ก็ไม่มีอะไรที่เป็นแง่ลบแก่เขาเลย ผมเข้าใจนะว่าเขามีสัญญาอยู่กับทีมลิเวอร์พูลดังนั้น อ่ะโอเคถ้าเขาอยู่ต่อเขาพาทีมลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกสมัยนึงล่ะมันจะเป็นยังไงมันก็แค่ได้เพิ่มอีกสมัยนึงมันไม่ได้เพิ่มเกียรติประวัติอะไร เขาทำในสิ่งที่เขาทำได้เพื่อลิเวอร์พูลไปหมดแล้ว เขาควรได้ย้ายไปประเทศมุสลิมอย่างที่ผมบอกและลิเวอร์พูลควรที่จะคว้าเงินสองร้อยสิบห้าล้านปอนด์เอาไว้เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา ผมรู้สึกประหลาดใจมากๆที่พวกเขาไม่ยอมรับข้อเสนอนั้น อ่าวลีเด็ดของทาง อันโตนิโอคือท่อนนี้ฮะอ่ะผมจะเปิดให้ดูนะ วลีเด็ดของอันโตนิโอก็บอกว่า คำถามที่ผมถามพวกคุณนะ ก็คือ คุณคิดว่าลิเวอร์พูลเล่นเพื่ออะไรในซีซั่นนี้นะครับ Liverpool are playing for this year เล่นเพื่ออะไรในซีซั่นนี้ ต่อให้คุณจะหาตัวแทนซาร่าไม่ได้ ผมขอเรียกซีซั่นนี้ของลิเวอร์พูลว่าเป็นซีซั่นอะ write off คือผมถามเพื่อนๆที่อาจจะเชี่ยวชาญภาษาอังกฤษมากกว่าผมเลยนะ ก็ลองบอกผมหน่อยแล้วกัน แต่เท่าที่ผมพยายามหาคำแปล มันมันมันก็แปลประมาณว่าศูนย์เปล่าเสียเปล่า อะไรแบบเชิงเชิงนั้นอ่ะ ไม่ได้ลุ้นอะไรอ่ะ แล้วหนึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะแปลไปเทือกๆนั้นอ่ะไอ้คำว่า write off เนี่ยเนี่ย write off เนี่ย คือผมดูคอมเมนต์แฟนบอลโลกออนไลน์ที่เป็นฝรั่ง เขาก็บอกว่า อ้าว แล้ว เอฟ เอ ครับ อ่า เอฟ เอ ครับลีกครับคาราบาวครับยูโรปาลีกพวกนี้ไม่นับว่าเป็นการลุ้นความสำเร็จหรอ นี่ อันโตนิโอ เอ็งมองข้ามเลยเหรอ แบบหลายคนก็งงมากแบบเฮ้ยมันคือเกียรติประวัติทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ถ้วยอะไรก็ตาม ก็เนี่ยเล่นเพื่อความสำคัญของการเป็นแชมป์อ่ะ แล้วเวสต์แฮมของคุณล่ะ เวสต์แฮมของคุณล่ะอันโตนิโอ ได้ลุ้นอะไร ถ้าคุณมาบอกแบบนี้แล้วแล้วเวสต์แฮมของคุณได้ลุ้นอะไร ใช่ไหม นี่เป็นสิ่งที่ผมก็ไม่รู้ว่าอันโตนิโอพูดทำไมนะอ่ะเพื่อนๆลองวิเคราะห์กันหน่อยละกัน แล้วก็คนที่อย่างที่บอกนะ ที่อาจจะแปลภาษาอังกฤษ แปลงความหรือว่าตีความได้ดีกว่าผมหรืออะไรก็ตามก็ลองตีความช่วยผมหน่อยละกันแล้วคอมเมนต์มานะครับอ่ะทีนี้ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องซาร่าแล้วนะครับอันโตนิโอบอกว่าทำไมไปขวางเขาทำไมไม่ปล่อยเขาไป แต่คนนี้ฮะฮาวิเอเลียตสัมภาษณ์กับสื่อล่าสุดครับบอกว่าผมจะพยายาม ขวางเขาอยู่เสมอ ผมจะพยายามไม่ให้เขาไปไหน ผมหวังว่าเขาจะแขวนสตั๊ดกับเรา ฮาวิเอเลียตบอกแบบนี้ฮาวิเอเลียตบอกว่าโมซาร่าเป็นคนที่น่าเหลือเชื่อมากๆ ทั้งในฐานะผู้เล่นและก็ฐานะคนคนหนึ่ง ผมเคาะไม้ knock the knock wood นะครับ ก็คือพวกฝรั่งคือ knock wood ก็คือการแบบเหมือนเล่นเคล็ดอะว่าขอขออย่าไปสาธุอารมณ์ประมาณนั้นนะ ขอขอให้เขาไม่ย้ายไปไหน เพราะว่าผมเนี่ยพยายามที่จะเรียนรู้จากเกมของเขานำมาพัฒนาในเกมของผม ผมหวังว่าเขาจะไม่ย้ายไปไหน จนกว่าจะเลิกเล่นกับลิเวอร์พูลไปเลยนะ การได้เรียนรู้จากเขาคือฝันที่เป็นจริง เขาเป็นคนที่ยากที่จะเล่นป้องกันได้อะครับ เป็นคนที่เห็นพื้นที่ในสนามทุกพื้นที่ เขาเห็นว่าเขาเราจะเห็นว่าเขาทำอะไรได้ในสัปดาห์แล้ว สัปดาห์เล่า ไม่ใช่แค่การจบสกอร์เท่านั้น การสร้างสรรค์เกม การแอสซิสต์เขาก็ทำได้ยอดเยี่ยม คุณสามารถฝากเนื้อเชื่อใจกับเขาได้ ไว้เนื้อเชื่อใจเขาได้ อ่า นี่คือสิ่งที่เอเลียตบอก และผมก็จะพยายามย้ำ อ่า พยายาม รั้งเขาไปเรื่อยๆ พยายามกล่อมไม่ให้เขาย้ายไปไหนเรื่อยๆ อ่ะ ก็ อ่านะครับ นี่ก็คือปริปักษ์กับอันโตนิโอแหละครับนะ ถ้าอันโตนิโออยากให้ย้าย เอเลียตบอกกูไม่อยากให้ย้ายนะฮะ อันโตนิโอ อืม อ่ะแล้วก็พูดถึงเอเลียตแล้วนะครับก็เสริมข้อมูลจาก Twitter The Klopp Coach Like Klopp นะครับก็เป็น เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่คร่ำวอดเชี่ยวชาญคนที่ทำงานแบบว่าเหมือนกับเข้าใจแท็กติกคล็อปเข้าใจปรัชญาต่างๆนานาแต่เขาออกมาวิเคราะห์ถึงฮาวิเอเลียตว่า ดูเหมือนเอเลียตจะพัฒนาปรับปรุงตัวเองในหลายๆแง่มากๆ ตอนมีบอล การควบคุมบอล การพาบอลขึ้นหน้าความแม่นยำในการผ่านบอลและ decision making การตัดสินใจพื้นที่สุดท้ายการตัดสินใจออกบอลหรือการตัดสินใจพื้นที่สุดท้ายต่างๆทำได้ดีขึ้นมากๆนะ เออแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่โอ้โหเร็วปี๊ดปาร์ตวิ่ง speed ฉีกทุกแนวรับไม่ใช่แบบนั้น แต่เป็นคนที่ก็ตอนนี้พอดูจากชุดทักษะก็เดายากว่าจะเล่นอะไรมีความคล่องตัวเล่นในพื้นที่แคบๆได้นี่คือสิ่งที่เอเลียตทำ แล้วก็ โค้ชไลท์คอปเขาก็วิเคราะห์ต่อนะครับว่านี่อย่าลืมนะว่าเอาจริงตอนแรกเราเคยวิจารณ์กันว่าเขาไม่เหมาะกับตำแหน่งมิดฟิลด์กึ่งปีกตรงเนี้ย แล้วถ้าถามว่าให้เขาไปเล่นปีกแบบซาร่าก็ไม่เหมาะอีกเพราะไม่ได้เร็วแต่ดูเหมือนว่าไอ้ความไม่เหมาะอะไรบางอย่างแต่เขาปรับตัวว่ะ เขามีความพยายามเขาพยายามจนตัวเอง อาจจะปลดปล่อยความสามารถบางอย่างคือความสามารถเรื่องการเล่นได้สารพัดรูปแบบ สารพัดประโยชน์ความฉลาดความหลากหลายของเขา นี่คือสิ่งที่เขาพัฒนาขึ้นแล้วก็ทำให้เขาสามารถเล่นในทีมลิเวอร์พูลชุดนี้ได้แม้ว่าหลายคนอาจจะค่อนคอร์ดเอาไว้ว่าเกมลงเกมรับอะไรก็ตามแต่เหมือนกับเขาก็พัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆก้มหน้าก้มตาซ้อมนี่คือสิ่งที่ฮาวิเอเลียตเป็นนะครับแล้วผมก็ชื่นชมฮาวิเอเลียตด้วยจริงๆนะอันนี้โค้ชแอคพูดนะฮะ อ่ะ ส่วน หนึ่งในคนที่แฟนๆบอลก็เชียร์ว่าอยากให้ได้มาเป็นตัวแทนซาร่าในอนาคตถ้าเกิดขายนะก็คือจารอดโบเว่นของเวสต์แฮมเนี่ยแหละนะครับอ่า ก็โรมาโน่ก็ confirm ครับว่าลิเวอร์พูลถามว่าชอบไหมลิเวอร์พูลชอบแล้วลิเวอร์พูลก็ scout โบเว่นอยู่นานแล้วเหมือนกันแต่ถามว่ามีอะไรที่เป็นรูปธรรมลิเวอร์พูลเคยติดต่อหาทางเวสต์แฮมไหมไม่เคยนะครับย้ำโรมาโน่บอกลิเวอร์พูลไม่เคยติดต่อหาเวสต์แฮมไม่เคยติดต่อนักเตะดังนั้นมันยังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมณ วันนี้ ครับก็บอกได้แค่นั้น ส่วนในเกมยูโรปาลีกครับนะวันนี้วันอังคารเนาะอีกสองวัน วันพฤหัสบดีนี้ลิเวอร์พูลจะเจอกับ แอล เอ เอส เค Link ก็เป็นสโมสรในออสเตรียและไปเยือนด้วยครับลิเวอร์พูลจะไปเยือนก่อนเป็นนัดแรกนะครับ ทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูลก็ confirm ครับว่าจะเป็นการประเดิมชุดสีม่วงชุดที่สามเนี่ยในเกมยูโรปาลีกครับเป็นนัดแรกด้วย นะ confirm เลยคือตั้งแต่เปิดซีซั่นมาเราใส่แต่สีแดง ใช่ไหมฮะ อ่า กับ ชุดชุดเยือนที่สองคือขาวเขียวใช่ไหมและชุดที่สามสีม่วงเนี่ยเดี๋ยวประเดิมในยูโรปานัดแรกครับก็เดี๋ยวติดตามดูสีเสื้อทีนี้เมื่อพูดถึงยูโรปาแล้วมาดูบทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปนะครับให้สัมภาษณ์ไว้กับ ที เอ็น ที Sport นะครับก็เป็นสื่อในสหราชอาณาจักรนะครับ สื่อในอังกฤษแหละ สัมภาษณ์ถึงความสำคัญในยูโรปาลีกสัมภาษณ์ถึงการจัดทัพต่างๆอ่ะ เดี๋ยวยังไงผมว่าเดี๋ยวคล็อปจะมีแถลงอีกตัวหนึ่งแน่ก่อนเกมอาจจะวันพรุ่งนี้ผมว่าน่าจะเป็นวันพุธมากกว่าแต่เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะแต่ว่าอันเนี้ยสัมภาษณ์เบื้องต้นที่เขาพูดกับ ที เอ็น ที ไว้เนี่ยคล็อปบอกว่า เขาอยากจะพาลิเวอร์พูลไปชิงยูโรปาลีกนะ คือไม่ว่าจะเป็นรายการเล็กรายการน้อยอะไรก็ตามเขาให้ความเคารพทุกรายการเขาก็อยากจะให้ลิเวอร์พูลไปถึงนัดชิงให้ได้เหมือนกัน นะดังนั้น สิ่งหนึ่งแน่นอนเลยคล็อปก็บอกว่า จะไม่จัดตัวมั่วซั่วครับ อ่าแน่นอนอ่ะถามว่าจะเป็นโอกาสสำหรับเด็กๆบ้างไหมดาวรุ่งอะคาเดมี่ต่างๆนานาจะได้รับโอกาสไหมคล็อปบอกว่ามันก็อาจจะมีโอกาสสำหรับบางคน ขึ้นอยู่กับ level the kids can show in the moment in that moment ขึ้นอยู่กับว่าในการซ้อมโมเมนต์นั้นๆมีเด็กคนไหนบ้างไหมที่ซ้อมแล้วเข้าตากรรมการซ้อมแล้วได้ระดับที่ดี เขาก็จะส่งลงบ้างแต่แน่นอน เขาก็บอกว่ามีเด็กพรสวรรค์ในทีมเราเยอะมากมายแต่เขาบอกว่า it is not uh, experimental อารมณ์ประมาณว่ามันไม่ใช่การทดลองครับ คือสิ่งที่คล็อปจะสื่อก็คือ ถ้าอยากจะไปลึกๆในรายการนี้ มันไม่ใช่ว่าโอ้โหเอาเลยเอาเด็ก Academy ส่งไปเลยหกคนแล้วก็สำรองอีกห้าคนถ้าส่งแบบนั้นเนี่ยก็คือ มันเป็นการไม่ให้เกียรติรายการการแข่งขันนี้ด้วยซ้ำครับ สิ่งที่คล็อปจะสื่อก็คือผมสรุปเลยนะ เด็กอาจจะได้รับโอกาสสักคนสองคนที่เป็นเด็กนะอย่างเช่นเบนโดกอะไรผมผมยกตัวอย่างคล็อปไม่ได้พูดนะแต่ถ้าถามผมนะคนที่เข้าตาสำหรับผมที่เป็นเด็กจริงๆมีแค่เบนโดก ไบเซติด เอเลียดผมไม่ขอไปนับเป็นเด็กแล้วกันเอเลียดมันอยู่ชุดใหญ่มานานแล้ว อ่ะไบเซติดเนี่ยอาจจะนับเป็นเด็กเพราะว่าปีที่แล้วมันเพิ่งขึ้นมา แต่เอเลียดเนี่ยมันก็เด็กนะด้วยอายุแต่ผมรู้สึกว่าเอเลียดมันขึ้นชุดใหญ่มานานแล้วอันนี้ผมไม่นับเพราะเอเลียดก็น่าจะได้ลงอยู่แล้ว เอเลียด อ่ะท่านอาจจะนับก็แล้วแต่เอเลียดไบเซติดพวกนี้อาจจะได้รับโอกาสเบนโดก็อาจจะได้ลงบ้างอาจจะตัวจริงไหมไม่รู้แต่ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีอาจจะได้รับโอกาสก็ได้หรืออย่างเช่นควอนซ่าเนี่ยเด็กอายุไม่ถึงยี่สิบเนี่ยแล้วก็มาจาก academy เราเนี่ยอย่างเงี้ยได้ลง อ่า ผมว่าพวกนี้อาจจะมีได้ลงบ้างคนสองคนสามคนแต่ว่าถ้าอย่างเคอร์ติสโจนเอเลียดอย่างถ้าเป็นโดยโดยส่วนตัวของผมไม่นับพวกนี้ผมถือว่าเป็นชุดใหญ่เป็นตัวสำรองแล้วเคเลเฮอร์เงี้ยผมนับว่าเป็นตัวสำรองแล้วอายุยี่สิบสี่แล้ว โจนก็ยี่สิบสามแล้วอย่างเงี้ยนะพวกนี้จะได้ลงเล่นกราเฟนแบกแม้ว่าจะยี่สิบเอ็ดก็ตามแต่กราเฟนแบกเป็นการซื้อมาเพื่อให้ลงเล่นนี่ก็จะได้ลงเล่นในรายการนี้เนี่ยผมว่ามันจะเป็นชุดผสมที่อ่ะมีเอนโด อ่ะมีเอนโดลงเล่นเห็นไหมเอนโดอายุสามสิบแล้วก็พวกตัวสำรองที่รอโอกาสลงเล่นโกเมสซิมิการ์ดมาติบอะไรพวกนี้ก็น่าจะได้ลงเล่นในรายการแบบนี้หรืออย่างเช่นตัวรุก ใครก็ตามที่อาจจะโชว์ฟอร์มไม่ออกอาจจะได้รับโอกาสในรายการนี้ต่ออย่างเช่นโชต้ากักโปอะไรพวกนี้ หรือใครต้องการมาเรียกคือมันจะเป็นชุดที่ผสมระหว่าง ตัวจริงบางคน ตัวสำรองที่ฝีเท้าก็ไม่ได้ต่างจากตัวจริงบางคนลงไปตัวสำรองที่รอโอกาสลงไปแล้วก็มีเด็กบางคนลงไปผมว่ามันจะเป็นส่วนผสมที่คล็อปก็จะพยายามหาให้มันลงตัวในรายการนี้แหละผมรู้สึกแบบนั้นนะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ลองแสดงความเห็นกันเข้ามาแต่ถ้าให้ส่งแบบสำรองล้วนผสมดาวรุ่งล้วนอันนี้มันจะงามหน้าและมาเหมาะเดี๋ยวจะแพ้เอานะฮะอืม นะครับ ทีนี้เรื่องราวของโซบอสไลน์นะครับโดมินิกโซบอสไลน์ก็มีเรื่องสถิตินำมาฝากกันด้วยอย่างที่เกิดบนพาดหัวนะครับ อ่าเป็นข้อมูลเนี่ยมาจากไซมอนบรันดิชนะครับ ก็เป็น โค้ชเป็นผู้ติดตาม สองหมื่น กว่าเป็นคนที่แบบอยู่ในวงการกีฬาแล้วก็เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลเขาไปเจอสถิตินี้มาครับว่า โดมินิกโซบอสไลน์นะครับ วิ่งเร็วเป็นอันดับที่สองครับ ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเลยนะครับเขาใช้คำว่าพรีเมียร์ลีก history นะครับในเกมที่เจอกับวูฟแฮมป์ตันล่าสุดเนี่ย มีอยู่ช็อตหนึ่งแหละที่วิ่งความเร็ว สามสิบหกจุดเจ็ดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงเกือบเกือบสามสิบเจ็ดเลยนะ ซึ่งเขาบอกว่าตัวเลขตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นรองเพียงแค่คายวอลเกอร์ที่เคยทำเอาไว้ คายวอลเกอร์ทำเอาไว้เมื่อซีซั่นก่อน สามสิบเจ็ดจุดสาม โอ้โหแล้วก็ ยังคงไม่มีใครที่จะทำลายสถิติของคายวอลเกอร์ที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกได้ แม่งเร็วจริงๆนะขนาดแก่แล้วยังเร็วอยู่เลยคายวอลเกอร์เนี่ย แต่โดมินิกโซบอสไลก็ ช้ากว่าเล็กน้อยครับ ช้าช้ากว่าหลักทศนิยมหนึ่งนะครับแล้วก็ ในส่วนของสิ่งที่โดมินิกโซบอสไลทำได้ดีอย่างหนึ่งคือคือ most อ่า the covers the most distance นะครับก็คือการ วิ่งปกคลุมพื้นที่คือขยันน่ะเราเราเห็นกันว่าโอ้โหปีนี้มันวิ่งไปทั่วสนามจริงนี่คือสิ่งที่โซบอสไลทำแล้วก็อ่ะมาดูสถิติหน่อยอันนี้เป็นสถิติจากที่บันทึกเอาไว้เมื่อปีที่แล้วแล้วก็สถิติ สามสิบเจ็ดจุดสามหนึ่ง เนี่ยของคายวอลเกอร์ยังคงเป็นระดับหนึ่ง ส่วนของโซบอสไลเนี่ยนะครับ สามสิบหกจุดเจ็ดสาม หรือเจ็ดหกว่าตะกี้ผมขอเปิดอีกทีนึง มันเป็นตัวเลขที่เหนือก็แบรนแดนจอห์นสันเมื่อปีที่แล้ว เห็นไหมอ่าจุดเจ็ดสามมันก็เฉือนกว่ากัน ศูนย์จุดสาม นะครับ นี่แหละ เร็วปี๊ดปาร์ตเลยนะครับสำหรับ แล้วก็มีคนถามว่าแล้วมันช็อตไหนว่าที่โซบอสไลวิ่งเนี่ย เขาก็เชื่อกันว่าน่าจะเป็นช็อตนี้ครับจำได้ไหมที่เรา เราน่าจะพลาดในกลางสนามครับแล้วโดนเปโดเนโต้ฉกบอล ฉกบอลจากใครก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วแต่ เนโต้มันก็เร็วใช่ปะ อ่าเนโต้มันก็กระชากไปแล้วดูโซโบวิ่งตัวเปล่า วิ่งมาจากตรงนู้นเลยนะแต่วิ่งมาแล้วแบบ ชื่อโคตรเร็วจริงครับพอมาดูนะดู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 ปึ๊บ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  วิ่งมาจนทันนะครับแล้วก็ชะลอการเล่นเพลย์นี้ของ อ่าเนโต้ไว้ได้ อ่ะก็ลองไปหาคลิปดูในพวก TikTok หรืออะไรกันเองแล้วกันผมไม่กล้าเปิดเยอะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันก็มีลิขสิทธิ์ของมันอยู่นะครับอืม โอเคก็ให้เห็นภาพว่ามันน่าจะมาจากตรงนี้ ไหนๆพูดถึงเรื่องสถิติแล้วนะครับ ลิเวอร์พูลเราไม่แพ้ใครมานานมากเลยเนาะตั้งแต่เกมกับลีดเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับ หกหนึ่ง ที่ชนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ run ชัยชนะมาเรื่อยๆจนมาซีซั่นนี้ ผ่านมาห้านัดก็ยังไม่แพ้ใคร รวมแล้วทั้งสิ้นสิบห้านัดที่ลิเวอร์พูลไม่แพ้ใครครับ ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเมษายนในพรีเมียร์ลีก แล้วก็เก็บได้สามสิบหกแต้มจากสี่สิบสองแต้มนี่คือกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ดีเลยนะครับสำหรับลิเวอร์พูลเรานะครับ และก็พูดถึงสถิติเก็บตกกันให้หมดครับเคอร์ติสโจนนะครับ เป็นผู้เล่นลำดับที่สามนะครับเป็น homegrown ลำดับที่สามของลิเวอร์พูลที่เล่นแตะหลักหนึ่งร้อยเกมให้กับลิเวอร์พูลได้ นะเป็นผู้เล่นที่เด็กสร้างของเราเนี่ยนะที่แตะหนึ่งร้อยเกมให้กับลิเวอร์พูลได้นับตั้งแต่เคิร์กบี้ ก่อตั้งมา ยี่สิบห้า ปีเคิร์กบี้คือศูนย์ฝึกเคิร์กบี้ให้เข้าใจแบบนี้นะศูนย์ฝึกเคิร์กบี้เพิ่งแต่งเพิ่งก่อตั้งมา ยี่สิบห้า ปี สองคนก่อนหน้านี้คือเจอราร์ดที่เล่นเกินหนึ่งร้อยเกมได้และก็เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน ก็เล่นได้นี่คือพวก Scouser ทั้งนั้นเลยครับเจอราร์ดอาร์โนแล้วก็เคอร์ติสโจนเป็นคนที่สามครับ มีคนถามอีกว่าเนี่ยมีผมเห็นพวกฝรั่งเขาก็ถามอ่ะแล้วคาราเกอร์อยู่ไหนอ้อพอไปเปิดดูคาราเกอร์เปิดดูโอเว่น พวกนั้นมันขึ้นชุดใหญ่ก่อนเจอราร์ดคือถ้าเอาเคิร์กบี้เปิดเคิร์กบี้เปิดหนึ่งเก้าเก้าแปด แต่ไอ้พวก โอเว่นหรือว่าคาราเกอร์อะไรพวกนี้มันอาจจะมาเก้าหกเก้าเจ็ดซึ่งพวกนั้นอ่ะมันมาก่อนไปนิดนึงซึ่งไม่นับ อ่าแต่ถ้านับเอายี่สิบห้าปีหลังสุดที่เคิร์กบี้เปิดมามีแค่เจอราร์ดคนแรก อาโนคนสองแล้วก็เคอร์ติสโจนคนสามที่เล่นเกินหนึ่งร้อยนัดได้ที่เหลือมันก็มีขึ้นมั่งแต่ว่าขึ้นมาแล้วก็เป็นตัวสำรองเป็นอะไรแล้วก็ย้ายไปก่อนไม่ถึงร้อยนัดให้เข้าใจตรงกันแบบนี้นะดังนั้น หนึ่งในสิ่งที่โอเคละผมก็ผมว่าเคอร์ติสโจนตอนนี้มันก็เป็นขุมกำลังที่ดีคนนึง อาจจะไม่ถึงขั้นว่าโอ้โหตัวจริงที่เปลี่ยนเกมเทพขนาดนั้นแต่ว่า มันเล่นได้ คล็อปชอบและที่สำคัญมันเป็น Scouser นะครับ หายากนะครับหายากนะครับ อ่ะมอร์ตันครับ มอร์ตันเนี่ย เออผมก็ผมว่าผมอาจจะตกข่าวไปนะ มอร์ตันย้ายไปเฮาซิตี้นะ หรือตอนนั้นผมรายงานไปแล้วผมก็จำไม่ได้แต่มันไม่ค่อยอยู่ในก้านหัวสมองผมเลยนะว่ามอร์ตันไปอยู่กับเฮาซิตี้แล้วก็ลงเล่นไปแล้วด้วยครับทำแอสซิสต์ด้วยเปิดให้เพื่อนโขกนะฮะแล้วก็ กุนซือนะครับ โรเซเนียเนี่ยก็ชมเลยว่าโอ้โห ดีมากไอ้หนูนี่แบบ sense บอลดีมากอะไรแบบนี้อ่ะก็ขอให้เก็บประสบการณ์เพิ่มเติมนะครับกับ Hull City ในปีนี้ในศึก The Championship นะครับ อ่าส่วนคนที่อันนี้ยืมตัวนะมอร์ตันนะยืมตัวแต่ว่า อันนี้ก็ยืมเช่นกันแนทฟิลิปยืมหกเดือนแล้วเดี๋ยวดูซิว่าจะต่อสัญญากันหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบจะมีการเซ็นขาดกันไหมแต่ที่แน่ๆได้ประเดิมไปแล้วนะครับในเกมเจอกับดันดีนะฮะสำหรับ แนทฟิลิปเจอกับเซลติกแต่ว่าเล่นได้สี่สิบห้านาทีเหมือนข้อเท้า ข้อเท้าพลิกนิดหน่อย กุนซือของเขาก็เลยเปลี่ยนตัวออกมานะครับแบรนดอนโรเจอร์สนะครับนี่ นะ โรเจอร์สก็บอกว่ามีข้อเท้าพลิกนิดหน่อยก็เลยเปลี่ยนออกมาแล้วก็เดี๋ยวเพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวอยากให้เขาโอเคสำหรับวันอังคารนี้ซึ่งอังคารนี้นะครับเซลติกเองก็จะมีเกมแชมเปี้ยนลีก ดังนั้น คืนนี้ฮะ เซลติกเจอกับเฟยนูร์ดถ้าเกิดตัวของ อ่า ตัวของ แนทฟิลิปไม่ไม่ได้เจ็บอะไรแบบหายหายเจ็บทันฟิตทันก็น่าจะได้ลงเล่นก็เดี๋ยวเผื่อใครจะดูค่ำคืนนี้ก็จะได้ดูได้นะครับ ส่วนคอนเนอร์แบดลี่ครับเอาแบบสั้นๆแล้วกันคือมีคุณหมอครับลัสปาบาท่านเดิมเลยเขาก็ชอบเขียนคอลัมน์อยู่ใน เว็บไซต์ This is Anfield นะครับเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บนักเตะลิเวอร์พูลนะครับเขาก็อธิบายว่าเวลาคนนั้นเจ็บยาวเจ็บอะไรทีเขาจะอธิบายว่าอาการแบบนี้เป็นยังไง ซึ่งคอนเนอร์แบดลี่ครับเป็นอาการ อ่า stress fracture ตรงบริเวณแผ่นหลัง อ่า stress fracture ก็อาการกระดูกหักล้าผมเคยอธิบายไปแล้วล่ะเพื่อนๆแต่ว่าอันนี้ก็อธิบายซ้ำแล้วกันมันก็คือการที่ กระดูกบริเวณนั้นๆเนี่ยถูกเสียดสีถูกลงน้ำหนักถูกกดดันถูกกดทับอะไรต่างๆนานาจน จนเกิดอาการแตกหักร้าวได้ ในกรณีของ แบดลี่โชคร้ายมากครับเกิดกรณีแตกหักร้าวแบบนี้แล้วเขาก็คาดว่าน่าจะเป็นบริเวณกระดูก ช่วงล่างของแผ่นหลังตรงส่วนนี้ที่มันอาจจะแตกอาจจะร้าวทำให้ต้องใช้รับ รับการพักหลายเดือนคือถามว่า ให้รีบกลับมาเร็วกว่านี้ได้ไหมได้แต่ในทางการแพทย์แล้วไม่ควรรีบสำหรับคนที่เป็นกระดูกแบบนี้โดยเฉพาะนักเตะที่อายุน้อยๆแบบนี้มักจะเกิดอาการเจ็บแบบนี้ได้กระดูกยังโตไม่เต็มที่แล้วมันเกิดการเบียดตรงนู้นตรงนี้อะไรแบบนี้มันเป็นไปได้ครับแล้วซึ่งแบดลี่โชคร้ายที่เจออาการแบบนี้เล่นงาน เนาะ เอ่อก็ให้เวลาแล้วเขาก็โน้ตไว้เลยครับคุณหมอลัสปาบาบอกว่า อย่า เร่งรีบเด็ดขาดหมายถึงว่าเอาให้ชัวร์แบบว่าอันนี้คือสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยให้กลับมาซ้อมอย่าเพิ่งให้กลับมาซ้อมทั้งๆที่ยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังไม่ชัวร์จริงๆห้ามทำแบบนั้นเด็ดขาด แล้วเคสลักษณะแบบนี้ไอ้คำว่าเกิดกับนักเตะอายุน้อยมันเกิดขึ้นกับนักเตะอายุน้อยจริงๆนะครับ คอนเนอร์แบลลี่อายุเท่าไหร่ไม่เกินยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบ ลาสมุดฮอยลุนใครติดตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะรู้ว่าก่อนที่จะกลับมาเล่นได้สองนัดเนี่ย ตั้งแต่เปิดซีซั่นมาตั้งแต่อยู่กับอตาลันตาตอน pre-season ก็จะเจ็บเจ็บติดตัวมาและเป็นอาการบาดเจ็บที่คล้ายๆกัน เป็นเจ็บแผ่นหลัง ที่ เขาบอกว่า คือยังไม่ถึงขั้น เป็น stress fracture นะครับแต่เป็น เป็นอาการ pressure แล้วอ่ะ เป็นแรงกดทับที่บริเวณกระดูกที่ตรวจพบเจอแล้วว่าถ้าเกิดฝืนให้เล่นต่อ อาจจะเป็น stress fracture แบบ แบบคอนเนอร์แบรดลีย์ได้ซึ่งเหมือนแมนยูโชคดีที่ตอนที่ตรวจร่างกายหรืออะไรก็ตามอาจจะเจอตรงนี้ก่อน ก็เลยให้นักเตะหยุดพักซ้อมไปเลยเป็นเดือนเลยจะสังเกตว่าถ้าใครเป็นแฟนแมนยูหรือใครตามข่าวแมนยูจะรู้ว่า ไอ้เนี่ยมันหายไปเป็นเดือนเลยเพื่อ ประมาณเดือนนึงอ่ะเพื่อให้ให้ตรงนี้มันชัวร์แล้วก็ค่อยกลับมาซ้อมนึกภาพออกไหมแต่สำหรับแบดลี่อ่ะมันอาจจะโชคร้ายที่ลิเวอร์พูลอาจจะไม่เจอตรงนี้ก่อนไม่เจอแรงกดตรงนี้ก่อนแล้วเล่นไปเล่นไปจนมันมันร้าวแล้วอ่ะมาเจออีกทีตอนมันร้าวจนหรือแตกแล้วหรืออะไรก็ตามมันก็เลยต้องพักยาวกว่า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมจะอธิบายให้ฟังว่าพวกนักเตะอายุน้อยมีโอกาส เกิดเรื่องกระดูก แตกหักร้าวอะไรพวกนี้ได้ จากการที่ร่างกายยังโตไม่เต็มที่มักจะเกิดขึ้นกับนักเตะอายุน้อยเขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะฮะแล้วก็ อย่าลืมนะครับติดต่อลงโฆษณาลงสปอนเซอร์ช่องโคตรแอ็คได้มาที่ inbox เพจโคตรแอ็คมาพูดคุยกันก่อนได้ตอนนี้ยังมีพื้นที่ว่างให้ลงโฆษณาเป็นสปอนเซอร์ช่องโคตรแอ็คอีกหนึ่งช่องทางด้วยนะครับก็มาพูดคุยกันได้นะแพ็กเกจ rate ต่างๆแล้วก็ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรถยนต์ SUZUKI ERTIGA Smart Hybrid เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid นะครับ พื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินนะครับมีขนาดที่เหนือกว่าแบรนด์อื่นกันเชื้อราการแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซื้อได้ที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลนะครับแล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อด้านล่างคลิปวิดีโอ นะครับอ่าแล้วก็นี่เลยนะฮะ กด Subscribe ให้หน่อยตอนนี้ อีกประมาณห้าร้อย sub จะครบ สามแสน sub แล้วนับถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ นับถอยหลังไปเรื่อยๆขอบคุณทุกคนจริงๆที่สนับสนุนกันเรื่อยมากดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันกดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้อีกหนึ่งช่องทางวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ